ธรรมะสวัสดี สวัสดีกับญาติโยม ท่านสาธุชน ท่านผู้ฟังทั้งหลายแถมครั้งหนึ่ง มาปะกันในช่วงที่สอง ขณะนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบสี่นาที หนึ่งทุ่มกับสามสิบสี่นาที ท่านผู้ฟังกำลังรับฟังรายการสาระธรรมยามค่ำ ประจำวันนี้วันเสาร์ที่เก้าเดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายการสาระธรรมยามค่ำนี้ ดำเนินรายการโดยอาตมภาพพระครูอภิวัฒนวิกรม วัดปากทางเจริญ ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ เป็นผู้รับผิดชอบดำเนินรายการ ในส่วนของรายการเมื่อค่ำยามแลงอย่างนี้ หกโมงสิบนาที จนถึงหนึ่งทุ่ม แล้วก็ทุ่มเกิ่งถึงสองทุ่ม มีครูบาอาจารย์จัดรายการอยู่สามสี่รูป สามสี่ตน วันจันทร์ วันการนี่ท่านพระครูปลัดณัฐพงษ์ทิตวุฒศิริวัดดอนจันทร์เวียงป่าเป้า วันพุธท่านชัยวัฒน์นาคเสโนหรือว่าตุลุงยอง วัดพระธาตุดอยน้อย วันพัดวันศุกร์ ก็ เป็นท่านพระครูปริยัติชัยวัฒน์วัดสัมมณะ ส่วนวันเสาร์วันอาทิตย์นี้ก็อาตมาภาพพระครูอภิวัฒนวิกรมวัดปากทางเจริญ ที่ เอฟ เอ็ม ร้อยหก ร้อยหกจุดห้าศูนย์นี่ ถ้าเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์ก็เป็นท่านพระมหาสมชาติชาตปัญโย อุทยานธรรมพระสุนทรมุนี ที่ ร้อยหกจุดห้าศูนย์ วิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง ส่วนเครือข่ายคลื่นสีขาวก็ นำสัญญาณมาเชื่อมพ่อง บางวันครูบาอาจารย์ที่เปิ้นบ่ได้จัดรายการเปิ้นติดธุระ ก็เอาสัญญาณนั้นมาออกอากาศ ส่วนเมื่อค่ำยามคืนก็วันพุธ วันพุธเมื่อคืน สามทุ่มถึงสี่ทุ่ม ทุกวันพุธต้นเดือน แต่พุธหน้านี่บ่มีเนอะ พุธหน้านี่เป็นท่านเจ้าคุณพระสุวรรณเมธี วัดพระธาตุศรีจอมทอง ในวันพุธที่สามกับที่สี่ของสัปดาห์ อาตมาก็จะมาปะญาติโยมกับพวกวันพุธสุดท้ายของเดือน ยี่สิบเจ็ดตุลาคมนะ ท่านผู้ฟังญาติโยมทั้งหลาย หนทาง ทุกแห่งในโลก ล้วนแต่ บ่มีความปลอดภัย เพราะบ่ว่าเราจะเดินทางไปทางน้ำก็เสี่ยงกับคลื่นลมคลื่นทะเล บางทีก็เหือล่มอย่างที่ออกข่าวไป เหืออับปาง เหือล่ม ที่กรุงเทพสองสามีภรรยา เหือลากจูง จูงสินค้า แล้วไปเกิดอุบัติเหตุญาติโยมเดินทางทางน้ำบางทีเราจังได้ยินข่าวโป๊ะล่ม โป๊ะก็คือท่าเทียบเรือ บางทีมีอุบัติเหตุ เดินทางไปทางอากาศก็เสี่ยงกับ บางที พายุฝน เครื่องบินลงบ่ได้ทัศนวิสัยบ่ดี เดินทางทางบกก็ มีอุบัติเหตุระหว่างทาง นะญาติโยม แม้หนทางที่จะเสาะแสวงหา การค้าการขายกำไรในการประกอบธุรกิจก็มันก็มีความเสี่ยงโดยสภาวะปัจจุบัน ต้องปะกับการแข่งขันคู่แข่ง ความเปลี่ยนแปลงปรวนแปรแปรปรวนทางเศรษฐกิจ ท่านทั้งหลาย เมื่อเราพิจารณาอย่างนี้ก็มีเพียงหนทางเดียว สายเดียวสายเอก หนทางสายกลางหนทางสายเอก ที่จะนำพาเราไปสู่ความสุขความปลอดภัย หนทางที่ว่านี้คือการวางใจ ให้หยุดนิ่ง ในการประพฤติปฏิบัติ นายโคบาลคือคนเลี้ยงงัว จะทำหน้าที่ต้อนงัว ไปตามต้งไปตามนา ตกเมื่อแลงมาก็ทำหน้าที่ต้อนฝูงงัวเข้าคอก ทำอย่างนี้ เป็นวันเป็นเดือนเป็นปี จนกว่าหมู่งัวนั้นจะใหญ่เต็มที่ เมื่องัวนั้นเป็น เป็นโคทึก เป็นงัวใหญ่เต็มที่ได้เวลา ก็จะต้อนเข้าสู่โรงฆ่าสัตว์ ก็เหมือนชีวิตของคนเฮา ถูกชรานำไป ความแก่ก็ดี พญามัจจุราชก็ดีนี่ ต้อนอายุของเฮา ไปสู่ความเสื่อมทุกขณะ นะ บอกกองเฮาเกิดมาเป็นมนุษย์ ชีวิตของคนเฮาทุกคน ก็เหมือนแสงเตียนที่ถูกจุดขึ้น แสงเตียนเมื่อถูกจุดขึ้นก็ส่องแสงสว่างไสวไป ไส้เตียนนั้นก็เริ่มหมดไป หมดไป หมดไป ในที่สุดก็ดับลง บางเตื้อบางครั้งเราอาจจะพบว่า เตียนนั่นนี่ บางเล่มนี่บ่ได้ดับคนเดียว เพราะว่าลมปัด เนาะ ดับกลางคัน ก็บ่ได้ให้ความสว่างจนไส้หมดไปเหมือนเล่มอื่น ชีวิตของคนบางคนก็เหมือนเดียวกัน ญาติโยมตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ บางคนก็ต้องจบชีวิตในตอนเป็นละอ่อน เป็นหนุ่มเป็นสาว เนาะ นอกนั้นก็เฒ่าแก่ไป บางคนก็ถูกโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียน บางคนก็ด้วยอุบัติเหตุ เนาะ ท่านทั้งหลาย ฉะนั้น การพลัดพรากจากกันไปของแต่ละคน ต่างก็แตกต่างกัน ความแน่นอนของชีวิตนี่ จะหาความแน่นอนนั้นมันบ่ได้ กำหนดบ่ได้ ขึ้นอยู่กับกรรม ขึ้นอยู่กับการกระทำของแต่ละคน แต่ถึงอย่างใดนั้นเราก็บ่สามารถจะหลีกหนีพ้น เพียงแต่ว่าจะจ้าหรือว่าเวยต่อนั้น ท่านทั้งหลายยังได้ก็ตาม จะจากโลกนี้ไปจะจ้าจะเวยก็ บ่ได้เป็นเครื่องวัดว่า โชคดีอย่างใดเนาะศรัทธาญาติโยม เฮาก็จะต้องดูขณะที่เฮามีชีวิตอยู่เนี่ย ขณะที่เฮายังมีลมหายใจขณะที่เฮายังมีความรู้สึก ขณะที่เฮายังมีชีวิตอยู่ว่าเฮาได้สั่งสมบุญกุศลอันหยังไว้พ้อง แล้วก็พอไกลไปถึงชีวิตหลังความตาย หลังจากที่เฮาจบ หน้าที่ในโลกมนุษย์แล้วเฮาจะไปทางใด ไปสุคติหรือว่าทุคติ เมื่อเฮาเข้าใจอย่างนี้แล้ว เฮาทั้งหลายก็บ่ควรที่จะประมาทในวัย บ่ประมาทในชีวิต มันหาโอกาสสั่งสมคุณงามความดีก่อนวาระนั้นจะมาถึง เหมือนเรื่องของผู้มีบุญคนหนึ่งที่เปิ่นได้สร้างกุศล ก่อนที่พญามัจจุราชจะมาเอาไป ในสมัยพุทธกาล มีพระภิกษุรูปหนึ่งออกบิณฑบาตที่กรุงราชคฤห์ เพื่อไปเป็นเนื้อนาบุญของญาติโยม วันหนึ่ง ลูกไปของ แม่ญิงผู้เป็น มิจฉาทิฏฐิ คือคนที่บ่มีศรัทธา คนที่บ่หุ่มทำบุญ ได้หันพระบิณฑบาตมาหน้าบ้าน นะ โดยอาการสำรวม ลูกไป ก็อยากทำบุญอยากใส่บาตร แต่ว่าแม่สามีนี่ เป็นคนใจโหดใจร้าย เป็นมิจฉาทิฏฐิ บ่ชอบทำบุญ ลูกไปใครทำบุญก็กลัวว่าแม่สามีจะทำร้าย เพราะเธอนี่เป็นคนดุร้ายบ่มีศรัทธา จะตักบาตรก็ห้าม นะจะทำบุญก็ห้าม เออเนี่ยจะได้ดี เนื่องจากตัวเองก็มีจิตเลื่อมใสใครทำบุญสักครั้งหนึ่ง เมื่อแม่ของสามีบ่ฮื้อใส่บาตรด้วยข้าวปลาอาหาร เนี่ยจะได้บ่ฮื้อเอาข้าวใส่บาตร ก็เอาเอาอ้อย อ้อยที่เปิ้นกกเป็นก้อมเป็นก้อมต้นอ้อยอ้อยเป็นต้นเป็นต้น ต้นหนึ่งก็จะมกสักคืบเลยนะ ญาติโยม กกเป็นก้อมเป็นก้อมก็เลยเอาอ้อยเป็นต้นนั้นไปใส่บาตรให้ พระคุณเจ้า เมื่อพระคุณเจ้าเดินค้อยหลังไป แม่ผัวก็เริ่มอาละวาดแล้วนี่มาถึงบ้าน ก็มาขยากน้ำอ้อยแถมแล้ววันอื่นก็บ่กินเกาจะมากินวันนั้น เออ มารผจญ <laughs> เตียวไปเสาะหาอ้อยในโฮงครัว เสาะจะได้ก็บ่ปะก็เลยไปถามลูกไปว่าอัน อัน เอาอ้อยไปไว้ที่ไหน นะ ใครกินน้ำอ้อยเนี่ยประเด็นนี้เอาน้ำอ้อยเอาอ้อยไปไว้ไหน เอาไปปอกเอาไปคั้นมันนำมากินกัม ลูกไปกับบ่ใครจุ บ่ใครโกหกเนาะ พอรู้ว่า แม่ผัวนี่เป็นคนขี้โขด นะ ถ้าฮู้มาลูนว่าจุ ก็เป็นว่าเป็นเรื่องก็เลยตอบตรงๆก็บ่มีไผเอาไปที่ไหนอะแม่เฮ้ย ไอ้แม่ใครอยากวันพวกน้องจะเอามาเฮ้อแถมใหม่อ้อยใหม่ๆสดๆอะแม่ ไอ้แม่จะแม่จะเอาเจ้าใดน้องจะเอามาฮื้อเนาะ มาเอาจะเอาต้นนั้นน่ะ จะเอาอ้อยที่ที่เก็บไว้เนี่ย โอ้ไอ้แม่ แม่คงบ่ได้กินนะ นะ แม่คงบ่ได้กินนะ แต่ว่าอัน น้องเอาไปใส่บาตรเออตุเจ้าเห็นละ <laughs> น้องเอาไปใส่บาตรให้พระเสร็จแล้ว ถ้าหากว่าแม่แค่กินแถมก็กระเดียวน้องจะไปเสาะมาแหมใหม่เอาอ้อยใหม่ๆเนาะแม่เนาะ เอาละกำนี้บอกกองได้ยินว่าเอาอ้อยไปใส่บาตรปอดลมขึ้นหัวฮ้อนละทีนี้ <laughs> มีความโคตรเป็นต้นทุน คือมันหาเรื่องอยู่นั้นญาติโยม ลูกไปกับแม่ผัวเหมือนรุ่นหลัวกับหน้าผาก <laughs> กำเมืองบนว่า ด่าเลยกำนี่ ด่าบ่ด่าบ่ได้ ยกตังฟาด โอ้ฟาดลูกไป ศรัทธาญาติโยมเอามาบุบมาฟาด นะ แม้ร่างกายของลูกไปนี่จะปวดร้าวโดยการถูกบุบถูกฟาด แต่ขณะที่เธอโดนบุบอยู่หันก็นึกถึงบุญที่ตัวเก่าเอาอ้อยไปใส่บาตรให้พระ บุบเปิ้นจนตาย โอ้ ศรัทธาญาติโยม เมื่อลูกไปคนนี้ละจากโลกไปก็ไปเกิดในสวรรค์จันดาวดึงส์ มีวิมานทองเป่งแจ้ง นะ พระโมคคัลลานะเปิ่นขึ้นไปบนสวรรค์ หันใส่วิมานทอง ของเทวดาตัวนี้ เทพธิดา ก็เลยเข้าไปถามว่า โอ้ นางเทพธิดา เป็นจะได้รัศมีกายมาเป่งแจ้งจะนี้ รุ่งเรืองรุ่งโรจน์อย่างนี้ โอ้ ผิวพรรณผุดผ่อง เป็นไผนี่ เป็นไผถึงมาไหว้อาตมานี่ นางเทพธิดา เป็นไผมาก่อน เมื่อก่อนไปทำบุญอันอย่างไว้ สั่งสมทานศีลภาวนามาอย่างใดถึงได้มาเกิดบนสวรรค์อย่างนี้ ดูก่อนนางเทพธิดาบอกเฮืออาตมากรรม ด้วยบุญอันใด นางเทพธิดานี่ก็ตอบท่านโมคคัลลานะด้วยความปลื้มใจว่า โอ้ ข้าแด่พระคุณเจ้าท่านผู้เจริญ คือข้าเจ้านี่ เคยทำบุญ ทำบุญด้วยการเอาต้นอ้อย เอาอ้อยต้นหนึ่ง ใส่บาตรพระเถระ แล้วนางเทพธิดานี่ก็เล่าบุพกรรมของตัวเองด้วยความเบิกบาน การทำบุญของเธอครั้งนั้น โดยจิตใจผ่องใสบ่อาลัยในชีวิต บุญนั้นก็ส่งผลยิ่งใหญ่ไพศาล นี่ท่านผู้ฟัง อันนี้เป็นตัวอย่างของคนที่ ฮักในการที่จะประพฤติปฏิบัติ นะ เพราะว่าการพลัดพรากความตายนี่ไม่ใช่เรื่องเลวร้าย แต่สิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าความตายคือมีชีวิตอยู่แต่บ่ได้ทำความคุณงามความดีอย่างอย่างอะ ชีวิตหลังความตายนี่จะต้องไปเสวย ผลกรรมในอบายภูมิ ชีวิตของคนเฮาทั่วไปนั้น ถ้าบ่ได้ทำบุญก็ทำบาป ถ้าบ่ทำบาปก็ทำบุญ ก็ว่าผสมกันเป็นกลางๆ อัพยากตา เออ ความชั่วไม่มีความดีไม่ปรากฏ มันมีน้อยญาติโยมทั้งหลาย นะ อันเปิ้นจะไปเทียบว่าระหว่างเขางัวกับขนงัวเนี่ย คนที่จะได้ปีกมาเป็นมนุษย์ได้สั่งสมบุญแบบนี้ก็ประมาณ หรืออันจะไปเกิดบนสวรรค์กับปีก้าเท่ากับเขางัว ที่ไปอบายภูมิไปเป็นเปรตไปตกมรหกอสุรกาย ไปเป็นเดรัจฉานนี่ก็มีก้าเท่ากับขนงัว อันนี้เป็นตัวอย่างของผู้ที่ทำบุญด้วยความเลื่อมใสโดยที่บ่ต้องหวั่นไหวต่อปัญหาอุปสรรคอะไรอย่างนะที่นำมาเล่านี่ก็เพื่อเป็นคติสอนใจให้ญาติโยมเขาทั้งหลายนึกถึงคุณงามความดีของนางเทพธิดานะตัวนางเทพธิดานี่ตาลน้ำตาลอ้อยนะท่านผู้ฟังญาติโยมบ่เท่าแต่นั้นเมื่อแม่สามีหรือว่าแม่ผัวฮู้เรื่องเข้าโขดนะเสาะหาอย่างบะปะก็เอาตังนั้นมาบุบใจกำลังบุบยกทุ่มบุบอย่างรุนแรงจนลูกไปถึงแก่ความตายท่านผู้ฟังเขาจะหันว่าแต่ละช่วงชีวิตนี้ก็มีการช่วงชิงมีการจักเขย่ออยู่ตลอดเวลาเนื่องจากกรรมที่เราทำไว้ในอดีตมีตึงกุศลอกุศลวิบากกรรมจะตวยมาส่งผลมาใดก็บ่ฮู้ฉะนั้นเราจะต้องประมาทขจายแห่งทำคุณงามความดีทุกโอกาสเพื่อที่จะได้บุญนั้นติดตัวนะสุดท้ายทุกคนก็ต้องจากโลกนี้ไปไผจะโวยจะจ้าเนาะหรือว่าด้วยเหตุใดสถานที่ไหนเวลาใดจะก่อนจะหลังนี่เฮาก็บ่ฮู้แต่ก่อนที่จะจากโลกนี้ไปกะไผสั่งสมความดีไผทำบุญมานักกว่ากันกาไผมีจิตใจผ่องใสกว่ากันอันนี้กาตัวนี้กะที่เอามาอวดกันน่ะไผไปแบบสงบอ่ะอันที่เฮามีอยู่บนโลกนี้ที่เฮามาอวดกันถึงวันบอกว่าอำนาจวาสนายศถาบรรดาศักดิ์ทรัพย์สินเงินทองนี่ละหมดขว้างไว้หมดบ่ได้เอาไปอวดกันตั้งปุ้นถึงเวลาเฮาจบชีวิตในโลกมนุษย์ไปถึงปากตางปุ้นเปิ้นจะถามว่าทำบุญมาเท่าใดเปิ้นไม่ได้ถามว่าคุณยศหยังคุณมีเงินเท่าใดเปิ้นบ่ถามคุณมีอำนาจวาสนาคุณมีหน้าตาคุณหล่อก็เป็นดาราก็เป็นพระเอกหนังหนังก็เป็นนางเอกก็เออเออเปิ้นบ่ถามอย่างนี้ เปิ้นถามว่าขณะที่เป็นคนเนี่ย ฮู้จักบาปบุญคุณโทษก็ฮู้จักกุศลอกุศลก็ทำความดีอะหยังไว้พ้อง นี่ท่านผู้ฟัง ฉะนั้นเมื่อตัดสินใจที่จะทำความดีก็อย่ารีรอ อย่าลังเล เมื่อเกิดจิตใจที่ดีก็ให้ทำเนี่ยเนาะ เพราะตัวนี้จะเป็นบุญที่จะหนุนนำเมื่อเรามีความสุขถึงโลกนี้โลกหน้า เนาะ ท่านผู้ฟัง เอาละ พอสมควรเวลา ต่อไปแก่งโห มีเวลาแถม ห้านาที เออ ห้านาที เนี่ยช่วงชิงเวลา เออ ขอเวลาแถมห้านาที ใครจะโทรก็โทรมากันนี่ ศูนย์กันไปเลย ศูนย์เก้าเก้าแปดสามหกหกสามสองสอง แถมห้านาที ศูนย์กันไปเลย มันพูดเข้ามาว่าต่อ อ่า เอามาเนอะ ใครที่บัตรตันรอบแรกก็ติดตามเข้ามาที่ ช่วงที่สอง หมายเลข ศูนย์เก้าเก้าแปดสามหกหกสามสองสอง เจริญปอน
ครับกราบไหว้สาครับอาจารย์
อ้าว อันนี้ศูนย์กันไปเลย <laughs>
<laughs> ฉุดไปเลยเนาะ
เนาะ อืม
โอ้บุบแต่บุบว่าเนาะอันอ้อยตอนเดียวมันได้เอากันตายนี่เนาะ
จ้องหาเรื่องอยู่หั่นแล้วลูก
แม่นเนาะ
<laughs> หาเงื่อนอยู่หั่นละ
เออตายไปก็
อืม
มันน่ะเนาะตกไปพุ่นแล้วเนาะ
อืม อ้าว โมทนาคนน้อยคนน้อย
ครับครับไว้สาคุรับ
สาธ อ้าวคนน้อยคนน้อยไปอย่างโวย เจริญปอน เจริญปอน เอาสายใหม่มา ศูนย์เก้าเก้าแปดสามหกหกสามสองสอง เจริญปอน
ครับกราบนมัสการครับหลวงพ่อครับผม
โทรจากตังใด
จากผมนฤทธิ์ลำปางครับผม
ลำปางอยู่ ตำบลหยังอำเภอหยัง
อำเภอ อยู่ตำบลเวียงเหนือบ้านสูงมาอำเภอเมืองจังหวัดลำปางครับหลวงพ่อครับผม
อ๋อ ฟังแล้วเป็นอย่างใดพอง
โอ้ถ้าได้แม่ผัวที่กันน่ากลัวเนอะหลวงพ่อครับ
<laughs> เหมือนโดนหลัวกับหน้าผากนี่
ครับ แม่นครับแม่นครับ
<laughs> เออ
อันร้อยหกนี่เป็นลิงหลวงพ่อเนี่ยคือหลวงพ่อตั้งแต่เก้าโมงเลยนะครับผมถ้าถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับผม
ฮะ อ๋อ เสาร์อาทิตย์นี่เก้าโมงเลยบ่
จนถึงสี่ทุ่มจนถึงปิดสถานีเลยอะครับ
เออ ถ้าวันเสาร์วันอาทิตย์นี่นะ
ครับเฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์ครับผม
อ๋อรับทราบ รับทราบ ถ้าอู้อย่างอี้ก็ได้จัดสรรรายการเข้าไปเนาะ
ครับผมงั้นผมใครมีคำถามอยากจะถามหลวงพ่อแต่จะคือตอบวันศุกร์ช่วงแมลงก็ได้เนาะครับเนาะ
อืม เออ เอ่อ วัน วันพุธให้ไหมบ่ อ๋อ ลองถามมาเนาะ
ได้ครับ
เวลาจำปอ
อยากอยากจะให้หลวงพ่อช่วยอธิบายเรื่องการสวดเบิกที่ที่ที่เป็นทำนองนะครับว่าอันความหมายของการสวดเบิกนี่ส่วนสวดนี่มันคืออะไรอย่างแล้วก็
อืม
สี่วานกับเก้าวานนี่มันแตกต่างกันอย่างไรครับหลวงพ่อครับ
อ๋อ เปิ้นเอาไข่ตาพระเจ้า ก็เดี๋ยวต้องใช้เวลาหน่อยเวลาปอบ่ตอบเตื้อเนอะ
จะน่าครับ
เออต้องเท้าความด้วยเนาะ อืมเอาโชคดีโชคดีโชคดี
ครับครับ ได้ครับ ครับครับ
พี่น้องลำปางสวดเบิก โอ้เปิ่นมีนกมีหยังน้อยไก่ขันด้วยลูกเนาะโทษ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  อ้าวลาไปก่อนเนาะศรัทธาญาติโยมเผื่อเวลาให้สถานีเปิ่น เออเว้ยอินดูสายสุดท้าย เจริญพรสุดท้ายแล้วเนาะ
โอ้ยสาเจ้านะ
จากตังใด
แม่ล่าบุตรฐานบ้านแม่หางเด้อ
โอ้แม่ห่างมาสุดท้ายลูกลาขัวหอม
เจ้าเจ้า
<laughs> อืม
ว่าเก้าสิบสี่นี่เจ้า
โชคดี โชคดีโชคดีเออ
เจ้า
โยนกันสุดท้ายนี่เอาเอาอินดู
อากาศเจ้า
อินดูเนอะนี่ เจริญพร สามสองสองอ่ะ ติดแล้ว อ่ะมาติดก็โอ้พอจะกดวางแล้วเนี่ยโอ้อยู่ไหน
กับนมัสการเจ้า ตลอเจ้า
ตาล่ออ๋อฟังชัดดีเนาะ
เจ้า เจ้าชัดเจนดีเจ้า
อ๋อตาล่อจกดีเนอะ
เจ้าการนมัสการเจ้า
เอาละสาธุลาสถาไปก่อนอายุวันโนสุขังพลัง